สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่ใน Tower Defense Simulator เช่นเคยนะ วันนี้นะฮะ Tower Defense Simulator ก็ได้มีอัปเดตใหม่มาอีกแล้วนะฮะ ซึ่งก็เป็นอัปเดตใหม่ที่เป็นการ rebalance นะฮะ แล้วก็เป็นการเพิ่มด่านใหม่นะฮะ มา 3 ด่านนะ วันนี้เราจะพูดถึงตัวที่มันโดน rebalance มาทั้ง 4 ตัวนั่นเองนะ ตัวแรกเลยนะฮะ ก็คือตัวของ Mortar นะฮะ แล้วก็ตัวที่ 2 ก็คือตัวของ Rocketeer นะ แล้วก็ตัวที่3นะฮะ ก็คือตัวของ Pursuit นะ มันจะเป็นตัวที่เคย rebalance มารอบหนึ่งแล้วใน patch ที่แล้วนะ แต่ว่าก็ rebalance ซ้ำมาอีก เพราะว่าเป็นการเก็บตกนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่โดน rebalance มานะฮะ ก็คือตัวของ Engineer นะฮะ ซึ่ง Engineer เนี่ยเรียกได้ว่าโดน nerf นะครับผมคิดว่านะ คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาจะ nerf ทำไมนะ คือ Engineer เนี่ยเป็นตัวที่เอาจริงๆมันก็ค่อนข้างกากอยู่แล้วนะ คือแบบมันไม่สามารถรับ buff จาก Commander ได้ มันแบบมันราคาแพงกว่า Excel เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะ ทั้งราคาซื้อด้วย gem แล้วก็ราคาอัพ ผมไม่แน่ใจก็สมัยนี้มันถูกกว่าหรือเปล่า แต่ว่านั่นแหละ มันก็ยังถือว่าแพงอยู่ดี แต่พี่แก nerf นะฮะ nerf ให้มันใกล้เคียงกับ Excel เรื่อง TPS นะ ทั้งๆที่มันรับ buff จาก Commander ไม่ได้ซ้ำอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็จะมาพูดกันเลยนะฮะสำหรับทั้ง 4 ตัวนี้นะ โอเคก็ตัดภาพไปเลยนะฮะ ก็คือหน้าแกลเลอรี่ของผมนั่นเองนะ ซึ่งไอ้สองคลิปนี้ไม่ต้องสนใจมันนะครับ เพราะว่า 2 คลิปนี้คือคลิปที่อัดแล้วมัน fail ไปนะ ถามว่าทำไมนะ ผมลองเปลี่ยนโปรแกรมอัดดูนะ แล้วมันแบบมันอัดแบบเสียงแตกละเอียดไปเลยอะคือไม่รู้เหมือนกันว่ามันอัดอีท่าไหนของมันนะ คือแบบมันห่วยแตกมากเลยก็เลยมาอัดใหม่นะฮะ ซึ่งผมก็ทำภาพเทียบไปแล้วนะ ก็คือเป็นการเทียบระหว่างสีตัวเนี้ยทั้ง patch เก่าแล้วก็ patch ใหม่นะฮะ ซึ่งไอ้รูปเทียบทั้งหมดเนี่ยผมจะเซ็นเซอร์ราคาไว้นะ ถามว่าทำไมนะ patch เก่าเนี่ยผมไปเอามาจากคลิปที่แล้วนะ แล้วก็ patch ใหม่เนี่ยไปถ่ายมา ซึ่งไอ้ patch เก่าเนี่ยคือผมแบบใช้ buff DJ อยู่นะ มันลดราคานะฮะ มันทำให้ราคาเนี่ยมันจะคลาดเคลื่อนกันนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเซ็นเซอร์ไว้นะ จะได้ไม่สับสนกัน แล้วก็ผมจะเทียบแค่เลเวลตันเฉยๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดผมเทียบทุกเลเวลเนี่ยน่าจะคลิปยาวแบบครึ่งชั่วโมงเลยนะ โอเคตัวแรกนะฮะ ตัวนี้ก็คือ Rocketeer นะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะฮะ ก็คือมีแค่อัตราการโจมตีนะ คือจาก 3.5 นะฮะ ไม่มี Commander นะ 3.5 ตอนนี้กลายเป็น 3.75 คือมันจะตีช้าลงนะฮะ จาก patch ที่แล้ว นิดหนึ่งนะ คือแบบช้าลงนิดหนึ่งจริงๆ ก็ถือว่า Rocketeer นะฮะ เป็นตัวที่ไม่มีอะไรให้พูดเยอะนะ แล้วก็ตัวต่อไปนะฮะ ก็คือตัวของ Mortar นะ Mortar นี่คือเปลี่ยนแบบค่อนข้างชัดเจนนะฮะ ก็คือดูจาก damage นะ patch เก่าเนี่ย ก็คือ patch ที่แล้วนะที่โดน rework มารอบหนึ่งเนี่ย ก็จะมี damage อยู่ที่ 175 นะ แต่ว่าตอนนี้นะฮะ ก็จะมี damage เพิ่มมาเป็น 250 นะสำหรับตัวของ Mortar นะ ก็คือ damage เพิ่มขึ้นมาประมาณ 75 damage นะ ก็ถือว่าเยอะเลยนะสำหรับตัวของ Mortar เนี่ย ตัวต่อไปนะฮะ ก็คือตัวของ Pursuit นะ Pursuit นี่คือผมมี DPS บอกด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ตีมากกว่า 1 รอบต่อ 1 วินะ แต่ว่า DPS เนี่ยผมนับแค่จากปืนกลนะ ผมไม่ได้นับจากระเบิด เพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะคำนวณมันยังไงนะ Pursuit patch นี้นะ คือมันจะตีช้าลงนะ 0.075 นะฮะ จะกลายเป็น 0.085 คือจะช้าลง 0.01 นะ แต่ว่าแลกมานะฮะก็คือมี damage เพิ่มมา 1 หน่วยนะ จาก damage 12 จะกลายเป็น 13 นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นการ nerf มั้งนะ ผมไม่รู้เหมือนกัน อาจจะ buff damage missile ก็ได้ ผมไม่รู้นะ แต่ว่าสิ่งที่มันหายไปนะฮะ ก็คือมองเห็นล่องหนฮะ เนี่ย patch เก่ามีใช่ไหมตรงนี้ แต่ว่า patch ใหม่นะฮะ มันไม่มีมองเห็นล่องหนนะ ผมไม่แน่ใจว่ามัน bug หรือว่าคนสร้างเขาจงใจนะ เพราะคนสร้างเขาไม่บอกนะ แล้วก็ตัวต่อไปนะฮะ ตัวสุดท้ายเลยก็คือตัวของ Engineer นะ Engineer เนี่ยคือ DPS นะฮะ ลดไปแบบว่าหลักร้อยนะ เนี่ย ตัวของ Engineer เนี่ยคือมันจะถูกลงเล็กน้อยสำหรับ patch นี้นะ แล้วก็ damage ของตัว Engineer เองเนี่ยมันจะแรงขึ้นก็คือจาก 40 damage นะฮะในเลเวลตันเนี่ย ตอนนี้นะฮะจะเพิ่มกลายเป็น 45 damage นะ คือเพิ่มมา 5 หน่วย แต่ว่าสิ่งที่ Engineer เนี่ยแลกมาจริงๆเลยนะฮะสำหรับ patch นี้นะ ก็คือ Engineer เนี่ยสร้างป้อมได้น้อยลงนะฮะ คือปกติ Engineer นะฮะจะสามารถวางป้อมได้ถึง 4 ป้อมในเลเวลตัน แต่ว่า patch นี้นะฮะ Engineer สามารถวางได้เพียงแค่ 3 ป้อมนะฮะ คือลดลงมา 1 ป้อมนะ ป้อมนี่คือเป็นหัวใจหลักของ Engineer นะ Engineer เนี่ย 4 ป้อมเท่ากับ 400 DPS นะ แต่ตอนนี้ลดเหลือเพียงแค่ 3 ป้อมนะ ก็เท่ากับว่าเหลือเพียงแค่ 300 DPS นะ คือมันจะลดลงมาเลย 100 DPS แถมยังรับ buff Commander ไม่ได้ด้วย ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดอะไรของเขานะ แต่ว่าโอเค คือแบบ nerf หายไปเลยนะฮะ 100 DPS นะ เกือบร้อยอ่ะ ไอ้ DPS ที่มันเพิ่มมาเป็น 65 เนี่ย คือมันมาจากไอ้ 5 หน่วยเนี่ย ก็คือจะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็คือค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่า nerf พอสมควรสำหรับทั้ง 3 ตัวนี้นะ มีแค่ Mortar นะที่ไม่โดนไปกับเขานะ ก็เป็นประมาณการสอบ patch นี้นะฮะ ถ้าเกิดใครคิดเห็นยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะ และถ้าเกิดข้อมูลมันผิดพลาดตรงไหนนะฮะ ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะเอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้นะฮะ ก็บ๊ายบายฮะ ผมเหนื่อยแล้ว <laughs> อ่านมาสองรอบ